สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ พบกันกับหนูเล็กนะคะ เช่นเดิมเลยค่ะที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรง 3 เช่นเคยเลยค่ะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่รอการปรับสภาพอยู่นะคะ คันนี้ที่ลูกค้าเห็นตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถพรีเมียม MPV นะบอกเลยพรีเมียม MPV แน่นอนนะสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Innova 2.8G นะคะ ปี 2017 คันนี้ราคาตั้งขายนะคะ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 100,000 นะคะกับอีก 70,000 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ เพราะเป็นรถที่เข้าใหม่รอการปรับสภาพอยู่นะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะดวงไฟคู่หน้านะคะ มาเป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้เนี่ยได้มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime ที่ซ่อนอยู่ด้านในแบบนั้นเลยนะนี่ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็มีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ กรอบของไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียม กระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเป็นตัวสีเมทัลลิกแบบนี้นะคะ คันนี้เลขทะเบียน 6กไก่กไก่ 3715นะคะ สวยงามน่าใช้มากค่ะ เป็นรถครอบครัวที่หรูหราหมาเห่าสุดๆไปเลยกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ
คันนี้เลยนะ
สีเดียวกันกับตัวรถได้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดซ่อนมาตรงข้างกระจกแบบนี้นะคะ สเกิร์ตนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ มากับตัวรถเลยนะ ด้านบนก็นี่ตัวบาร์ด้านบนนะคะ ไม่มีรอยถลอกขีดข่วนนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะ ยังใหม่ๆอยู่นะคะสำหรับตัวล้อแม็กก็มาจากโรงงานน็อต5รูร้อยนะคะ คันนี้ได้เป็นยางดันล็อปไป นะคะ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 19 ปี 2021 นี้เองนะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะแค่ยางก็คุ้มแล้วนะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายบ้างเริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ได้เป็นตัวเสาอากาศแบบคีบฉลามไปด้วยนะชีคีบฉลามนะ shark fin นะ แล้วก็ตัวดวงไฟเป็นดวงไฟที่ 3 อยู่ด้านบน ติดกับตัวสปอยเลอร์ข้างบนนี้นะคะ ดวงไฟด้านหลังเป็นดวงไฟแบบ LED มาแบบเต็มลำแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห รับรองเลยนะ คันหลังนี่คือเห็นเรามาแต่ไกล เจิดจ้าสว่างแน่นอนนะคะ นี้เป็นตัว 2.8 ตัว G เลย บอกเลยว่าป้ายแดงของเขานะคะ อยู่ที่1,200,000นะ คันนี้ป้ายแดง1,200,000หั่นราคาลงมาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ด้านล่างไฟทับทิมมีให้พร้อมนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังก็มีให้ 2 จุดแบบนี้นะคะ นี่ Innova นะคะคันนี้นะ สวยงามน่าใช้มากๆเลยนะ อันนี้เป็นกาวนะคะลูกค้า เป็นตัวกาวเดี๋ยวขัดออกได้นะ เรียบหรูเรียบหรูสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน สำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารเอาแถวกลางก่อนเลยนะมาถึงแล้วก็ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้าลักษณะเบาะใหม่มากๆนะคะเหมือนแทบจะไม่ได้มีคนนั่งสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เขามีที่สำหรับ เก็บพักแขนนะให้นี่วางแก้วน้ำนี่ให้อันนี้1จุดแล้วนะ ถัดมาข้างหน้านะคะมีที่ใส่แก้วน้ำให้อีก เขาเรียกว่าอะไรทานข้าวกันในรถกันเลยทีเดียวนะคะอุปกรณ์วางจานนะคะวางแก้วน้ำมีให้ครบพร้อมนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะมีแอร์นะคะแอร์แยกส่วนออกมาให้ปรับสภาพแอร์กันได้เลยตามใจเย็นฉ่ำว้าวแน่นอนนะคะดวงไฟนะคะเป็นไฟแบบฝังเพดานนะคะนี่ ดูสิ คือถือได้ว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ไม่พอนะคะยังเรียบหรูสุดๆไปเลย premium car มากๆเลยค่ะคันนี้เป็นรถครอบครัวที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเล่นอยู่ในบ้านกันเลยนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เขาครบครันนะคะน่าใช้มากๆเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ด้วยในส่วนของตัว Toyota เนี่ยเขาจะชอบทำ เบาะปรับพับนะคะแบบแขวนเนาะมันก็จะเพิ่มนะคะ พื้นที่ในการใช้สอยให้รถเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีกันถึง7คน7สมาชิก7ท่านหรอกนะแต่ว่าต้องการรถขนาดใหญ่เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้ได้ วางอุปกรณ์อะไรได้มากขึ้นนะคะเวลาไป ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะตัว เก้าอี้อันเนี้ยก็ปรับพับขึ้นไปได้เลยแบบนี้นะคะหรือมีเพื่อนนะคะเพื่อนบ้านหรือว่าสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นก็เอาเบาะนะคะปรับพับลงมาได้วางเป็นแนวระนาบแบบนี้ได้เลยเช่นกันนะคะถือว่าเป็นรถ MPV ที่ไม่แพ้นะคะสมรรถนะไม่แพ้ตัว SUV กันเลยทีเดียวนะ นี่แล้วก็พวกอุปกรณ์นะคะพวกโครงสร้างต่างๆนะคะก็เดิมๆเลยนะหัวน็อตเดิมๆนะคะคันนี้สีเดิมแท้ไม่กลับสีสาดสีมาเลยนะ นี่ อันนี้คือลักษณะที่รถเพิ่งเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆนะคะสภาพเรียวๆเลยให้ลูกค้าได้รับชมกันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยคุมโทนดำกันไปเลยทั้งคันนะคะแผงประตูดำแน่นอนนะคะแล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะปุ่มเซ็นทรัลล็อกต่างๆอยู่ด้านขวามือนะคะด้านล่างตกแต่งเป็นฐานสีเป็นเมทัลลิกนะคะแล้วก็ในส่วนพวกหัวน็อตต่างๆก็เดิมๆนะคะอุปกรณ์เดิมๆนี่ นะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ เรียนเชิญเลยนะ อยากให้เข้ามาดูเข้ามาเห็นด้วยตนเอง เพราะว่าตัว Toyota Innova นานๆทีจะเข้ามานะคะ แล้วเข้ามาแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้าจ๋านะ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ ตัว เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้าเดินด้ายตะเข็บสีขาว ตัวเบาะผ้าเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือจอดในที่ตากแดดเนี่ยไม่ร้อนนะ ที่สำคัญเนี่ยเบาะเขาทำความสะอาดง่ายนะ ถึงเป็นเบาะผ้าก็จริงแต่เป็นผ้าแบบลักษณะมันๆนะคะ เป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองอยู่นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ตัว พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เล่นได้ตามโหมดเลยนะ รับสายวางสายบลูทูธนะคะ เปลี่ยน channel เปลี่ยนโหมดนะได้เลย แผงคอนโซลเขาเนี่ยตกแต่งได้ออกมาดูแบบสวยงามนะนี่ ตกแต่งเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ลักษณะของเขาจะเป็นนูนๆขึ้นมาด้วยนะ คอนโซลด้านบนเป็นสีดำแล้วก็มีขอบ เป็นขอบสี metallic ตกแต่งมานะ คันนี้ได้หน้าจอมีเนด้วยนะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วกันเลยทีเดียวเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เล่น DVD นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้ลูกค้าได้เพลิดเพลินขึ้นนะคะ สนุกสนานในยามขับขี่มากขึ้นแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ
ก็ตัวนะคะ
Low Dynamic Fin นะคะ มีโหมดนะคะสำหรับ Eco Mode นะประหยัดกันไปนะคะ หรือว่าจะเป็น Power Mode เพิ่มแรงเพิ่มพลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อกันล้อลื่นนะคะ ก็มีให้ด้วยนะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้ 6 speed กันไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำตรงนี้ยังแอบมีมาให้ 1 ช่องนะคะ มือเบรกนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้ที่พักแขนนี่มีให้นะจ๊ะ นี่กล่องใส่อุปกรณ์อะไรก็มีพร้อมนะคะ มีช่อง cool box ให้ด้วยนะ นี่ว่าไม่ได้ โอ้โห คันนี้หรูหรา premium car สุดๆไปเลยนะคะ นี่ นะ ลูกค้าจ๋าถือว่าอย่างที่หนูเล็กแจ้งเลยนะคะรถ MPV ระดับเรียบหรูขนาดนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,200,000 กว่าๆนะ หั่นราคาลงมาที่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เปิดราคาตั้งขาย 659,000 เท่านั้นนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อน 72 งวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะคะ 13,000 นะคะ ผ่อน 84 งวดอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมล้นๆกันไปเลยนะคะ ภายในนี่คือเรียบหรูมากๆนะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรเด็ดโปรดีด้วยนะคะ ที่จะแนะนำกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ตอนนี้นะคะ เรามีโปรสำหรับการจัดยอดล้นๆนะคะ เพื่อเหลือส่วนต่างเราเอาไปปิดบัตรให้ลูกค้าด้วยนะ ลูกค้ารวมยอดบัตรเอาไว้ที่เดียวเลยในการซื้อรถนะคะ เพราะ จะบอกว่าดอกเบี้ยของบัตรเครดิตเนี่ยต่อปีเนี่ยบางใบนะคะ 28%นะ แต่ดอกเบี้ยรถของเราเริ่มต้น 2.79 เท่านั้น ฟังไม่ผิดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้รถขับด้วยได้ปิดหนี้เดิมด้วยนะคะ รวมยอดหนี้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ